สวัสดีครับผม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม ที่ Oudomxay ครับ โรงแรมชื่อโรงแรม Oudomxay เลย ตรงข้ามกับ สถานีขนส่ง Oudomxay นะ แล้วก็ถ้าเกิดยังจำได้ทริปนั้นเนี่ยผมมาเที่ยว ที่ Oudomxay แล้วก็ซื้อหมกเป็ดกินอยู่บนรถตอนที่ไปเดียนเบียนฟูกับคุณชาญชัยนะครับ ทริปนี้ เป็นอีกทริปหนึ่งที่ผมคิดถึงหมกเป็ดก็เลยไปซื้อที่ตลาดมาห่อเนี่ย เขาคิดอยู่ที่ 5,000 กีบก็ 20 บาทครับ หมกเป็ด 20 บาท ข้าวนี่ก็ 20 บาท กินไปตั้งเยอะนะครับ แล้วนี่ก็คือจิ้นนะครับ ที่ผมซื้อไว้กินบนรถด้วย เดี๋ยวคง ก็เหลือคือห่อไปเลย แล้วก็ไปกินระหว่างทางตอนไปพงศาลีนะครับ เดี๋ยวจะชิมหมกเป็ดให้ชมกันว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ผมก็มืออาชีพนิดนึงฮะ เสียดายครับไม่ค่อยร้อน ครั้งที่แล้วนี่แบบร้อนอร่อย ครั้งนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ กินได้แต่น้ำนี่ไม่อร่อยดิ น้ำผ่านแล้วครับ แต่ว่า ตัวเป็ดเนี่ย กระดูกนิ่ม เค็มหน่อย อร่อยครับ ครั้งแล้วจำได้ว่า ตอนผมกินเนี่ย กินเสร็จแล้วคอแห้ง จำไม่ผิดนะแต่ผงชูรสเยอะผมคอจะแห้ง ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ใส่น้อย กินแล้วก็จะโอเคเลย ลองท้องเลยครับ ก่อนไปพงศาลี กินน้ำเยอะเค็ม จริงๆกำลังดีครับ หลังๆนี่ครับเวลาที่ ผมเที่ยวนะ ผมจะไปเดินตลาดเช้า ซื้อกับข้าวมากินในโรงแรมครับ เป็นประจำหลังๆ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนมีตังค์หน่อยก็จะไปกินร้านอาหารที่อยู่ริมถนนครับ นี่เป็นอาหารที่ผมเก็บไปกินมื้อกลางวันนะ นี่คือมื้อเช้ากินหมกเป็ดมื้อกลางวันกินชิ้นหมูกับตับย่างแล้วก็ข้าวเหนียวที่เหลือ ต้องกินให้พอให้ได้ครับ ไปผงสลีนี่หวังว่าคงมี ATM น่าจะมีครับ น่าจะมี <coughs> ผมว่าเป็ดก็หั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะ ชิ้นเล็กนี่เนี่ยจะประเสริฐมากเลย แต่ชอบตรงเป็ดเนี่ย ไม่แข็ง อาหารกลางวันผมเพิ่มเติมนะครับ พุทรา ซื้อระหว่างทางตอนเดินทาง ก็ให้เนื้ออก ให้ปีก ให้นี่ คอ ให้เยอะครับคุ้มเลย พักก่อน นอกจากหมกเป็ดนะครับ ตระกูลหมกทั้งหมดเนี่ยของลาวเนี่ยผมชอบหมด อันดับหนึ่งเนี่ย หมกเป็ด ไปมีหมกตุ่นหมกอ้น หมกรวมมิตรเนี่ยเขามีชื่ออยู่ที่เขาใส่ แมงอีเต๋อ แล้วก็ แมงอีเงี้ยวปูลูกปูลูกปลาเนี่ยพวกเนี้ย ลงไปที่เคยกินที่ซำเหนืออันนั้นก็อร่อยนะครับ แต่หมกเป็ดเนี่ยจะชอบมากกว่าหน่อย เดี๋ยวไปพงศรีเนี่ยคงได้กินหมกอะไรแปลกๆมากเพิ่มเติมนะครับ คำสุดท้ายครับ มันเย็นแล้วไม่อร่อยครับ <coughs> ผมลืมดูเจ้าที่เขาขายร้อนๆไป ดูกระเดี่ยวเคี้ยวได้หมดต้องทำอย่างนี้ครับผมมืออาชีพ อัปโหลดวิดีโอไปด้วย เสร็จก็อาบน้ำเข้าห้องน้ำหน่อยแล้วก็ไป น้ำที่ซื้อมาจากไทย ขอชิมอาหารมื้อกลางวันก่อนนะ เดี๋ยว ลองท้องได้นะ นะครับเรียบร้อย เที่ยวสะใจกับMrHotsiaครับ หมกเป็ดลาวแท้ๆ Oudomxay